สวัสดีค่ะนักเรียนคะต่อไปนะคะเรามา ดูการบริโภคอาหารให้ถูกสัดส่วนอย่างไรในแต่ละวันนะคะ เราก็ในแต่ละวันว่าเราจะควรกินอาหารข้าวเท่าไหร่ผักเท่าไหร่แล้วกินอาหารอะไรบ้างในปริมาณเท่าไหร่ในแต่ละวัน นะคะเราก็มาใช้หลักโภชนาการตามธงโภชนาการเหมือนในรูปนี้นะคะก็จะแบ่งออกเป็น4ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนที่1ก็คือพวกข้าวนะคะพวกข้าวอาหารประเภทข้าวคือกินปริมาณมากที่สุดเลยเห็นยังคะอยู่ส่วนบนสุดมากที่สุดนะคะ มีพวกข้าวได้แก่พวกไม่เป็นข้าวก็เป็นพวกแป้งอะค่ะเป็นแป้งก็เป็นขนมปังก็ได้ขนมจีนก็ได้ก๋วยเตี๋ยวก็ได้แล้วแต่เรานะคะข้าวโพดก็ได้เป็นพวกแป้ง นะคะ นี่คือให้เป็นชุดที่1นะ นี่เป็นชุดที่1ต่อไปชุดที่2ก็รองลงมารับประทานในปริมาณที่รองลงมาจากด้านบนก็คือได้แก่พวกผักผลไม้กินเยอะนะในแต่ละวันเนี่ยให้เป็นชุดที่2นะคะ ต่อไปส่วนชุดที่3ก็คือ พวกที่ เป็นนมเนื้อสัตว์ก็คือพวกโปรตีนให้เป็นชุดที่3นะคะโปรตีน เป็นยังไงนมโปรตีนนะคะ นมด้วยเนื้อสัตว์ด้วยส่วนชุดที่4นะคะ ชุดที่4ก็คือ ชุดที่4นี้ก็คือพวกน้ำมัน น้ำตาลเกลือน้อยสุดเลยนะคะ น้ำมันน้อยสุดเลยต้องกินนิดเดียวพอในแต่ละวันนะคะเหมือนสมมติว่า ในแต่ละวันนี่คือเป็น ทั่วไปว่าเราก็กินข้าวประมาณ 8 ถึง 12 ทัพพีในแต่ละวันผลไม้ 4 ถึง 6 ทัพพีรองลงมานะคะ นมวันละ 1 ถึง 2 แก้ว เนื้อสัตว์ 6 ถึง 12 ช้อนกินข้าว ดูที่ว่าในแต่ละวันเรากินประมาณนี้หรือเปล่านะแล้วก็พวกน้ำมันน้ำตาลเกลือนิดหน่อยพอนะคะในแต่ละวัน นี่คือเป็นถ้าเกิดว่าเรากินได้ตามนี้ในแต่ละวันมันก็จะทำให้เราได้กินอาหารถูกสัดส่วนตามหลักโภชนาการ นะคะ โอเคค่ะ